จริงๆด้วยทุกคนไดโนเสาร์ออกไข่ นั่นไงนั่นไงเฮ้ยมันจับไข่ไดโนเสาร์ไปแล้วเร็วมันวิ่งตามรถแล้วทันเร็วๆจัดการมันเลยจัดการมันเลยเฮ้ยทันมันวิ่งตามรถตู้ไปแล้วรถคันนั้นเลี้ยวหนีไปแล้วจัดการมันเลยจัดการมันเลยคุณทักเอาอะไรมาน่ะไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหมนั่นน่ะเฮ้ย
Tun Viva Group แม่ติ๊กน้องทันทัน กับความสนุกสนานความบันเทิงแบบน่ารักสดใส ตามจินตนาการของเด็กๆ ฝากรับชมและกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนอุ้ยทันเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงไดโนเสาร์อะเฮ้ย
เฮ้ยแม่ไดโนเสาร์ออกไข่
เฮ้ยอะไรอะ ไดโนเสาร์ออกไข่เหรอเฮ้ยจริงๆด้วยทุกคนไดโนเสาร์ออกไข่ โอ้ยดูดิดูดิทันไข่กิ้งไปแล้วไข่กิ้งไปแล้วเฮ้ยทุกคนทันทันมีลูกโป่งฉลองให้ไดโนเสาร์ออกไข่ทุกคนโอ้ลอยใหญ่เลยลอยใหญ่เลยไหนดิดิโอ้ยน้ำหมดค่ะทุกคนโอ้ยฟองหมดค่ะทุกคน เฮ้ยทันแม่ได้ยินเสียงไซเรนเฮดอะเฮ้ยอย่าบอกนะว่ารถพวกนั้นอะขับหนีไซเรนเฮดอะทันเฮ้ยไซเรนเฮดอะมาแน่ๆเลยอะเสียงมันอะเหมือนอยู่ใกล้แถวนี้เลยอะทันเหมือนอยู่แถวหมู่บ้านเราอะ
แม่ดูด้วยไซเรนเฮด
เฮ้ยจริงด้วยเฮ้ยไซเรนเฮดมันเอาไข่ไดโนเสาร์ไปแล้วทันนั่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 น เฮ้ยดูสิไซเรนเฮดมันจะมาเอาไข่ไดโนเสาร์แล้วนั่นไงนั่นไงเฮ้ยมันจับไข่ไดโนเสาร์ไปแล้วเฮ้ยแล้วมันก็หนีไปแล้วด้วยทันเฮ้ยไซเรนเฮด เฮ้ยทันดูนู่นเฮ้ยไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกเฮ้ยมันเป็นพรรคพวกกันกับไดโนเสาร์ใจร้ายนั่นไง หุยมันมาพร้อมกัน3ตัวเลยนั่นไงไซเรนเฮดตัวที่เอาไข่ไดโนเสาร์ไปแล้วก็ไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกด้วยหุยดูสิดูสิมันมาขวางรถไว้เลยอะทันหุยไดโนเสาร์ตัวร้ายนี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมันวิ่งตามรถแล้วทันเร็วเร็วจัดการมันเลยจัดการมันเลยนั่นไงทันมันตามรถไปแล้วเร็วเร็วเร็ว โอ้เร็วเร็วมันอยู่นี่มันอยู่นี่เร็วจัดการมันเลยทันจัดการมันเลยจัดการมันเลยอย่าปล่อยให้มันลอยนวลนั่นแหละนั่นแหละมันวิ่งตามรถดีนะเย้สำเร็จโอ้ยสุดยอดเลยอะทันหุยทำไมมันวิ่งตามรถเนี่ยทันหุยไดโนเสาร์ตัวร้ายมันออกอาละวาดหุยแบบนี้ใครจะกล้าขับรถมาแถวนี้แล้วเนี่ยหุยถ้าขับมาต้องมาเจอไดโนเสาร์ตัวร้ายแบบนี้นะทันเฮ้ยมาดูทางนี้เร็วมาดูทางนี้เร็วแม่ว่านะไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกเดี๋ยวมันต้องออกมาแน่ทันเฮ้ยไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกกับไซเรนเฮดแบบคอยาวตัวนั้นน่ะมันเป็นตัวบงการที่มาเอาไข่ไดโนเสาร์ไปอะทันเฮ้ยเฮ้ยทันมันอยู่นั่นไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกจัดการมันเลยจัดการมันเลยอุ้ยมันหนีมาแล้วมันหนีแล้วนั่นไงไซเรนเฮดคอยาวมาแล้วจัดการมันจัดการมันจัดการมันเย้สำเร็จเฮ้ยไซเรนเฮดคอยาวตัวที่มาเอาไข่ไดโนเสาร์ไปเนี่ยทันเฮ้ยแต่ไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกเมื่อกี้มันหนีทันนะทันเฮ้ยมันหนีไปได้ทำยังไงดีอะเฮ้ยเราต้องตามล่ามันไปดูข้างล่างกันเร็วไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกไปดูกันเร็วเร็วเร็วไปดูไปดูไปดูเร็ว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  เฮ้ยทันเร็ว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 
แม่สกิบิดี้
ฮะมี skibidi ด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วมันขึ้นหลังรถคันนั้นไปแล้วทันเฮ้ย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 นั่นไงนั่นไงทุกคนมันขึ้นหลังรถคันนั้นไปแล้วอุ้ยอุ้ยไม่ทันแล้วอะอุ้ยปล่อยมันไปก่อนนะให้มันหนีไปก่อนนะทันอุ้ยพวกสกิบิดี้ เฮ้ยทันเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วแม่ว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนแม่ได้ยินเสียงรถอีกแล้วเฮ้ยดูดิมอเตอร์ไซค์มาแล้วมอเตอร์ไซค์ขับหนีอะไรแน่เลยอะเฮ้ยไปขึ้นไปข้างบนดีกว่าอยู่ตรงนี้เราจัดการมันไม่ทันเร็วเร็วเร็วไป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 ดูกันไปดูกันเฮ้ยข้างบนมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยทันเจอไหมเจอไหมเจอไหมแม่ว่าแม่ได้ยินเสียงไดโนเสาร์อีกแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรอะนั่นไงเสียงรถเสียงรถเฮ้ยอย่าบอกนะว่ารถหนีไดโนเสาร์ว่ะเฮ้ยเฮ้ยทันทางนู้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 น เฮ้ยทันมันวิ่งตามรถตู้ไปแล้วรถคันนั้นเลี้ยวหนีไปแล้วจัดการมันเลยจัดการมันเลยโอ้โหเย้สำเร็จเฮ้ยทันสุดยอดเลยอะเฮ้ยตามทันแม่บอกแล้วต้องขึ้นมาข้างบนถึงจะเจอพวกนั้นเฮ้ยเฮ้ยรถขับหนีมันใหญ่เลยอะเมื่อกี้ถ้าเราไม่ขึ้นมาข้างบนนะเราตามล่ามันไม่ทันแน่นอนอะเฮ้ย เฮ้ยแม่ว่านะเฮ้ยนู่นไงนู่นไงมีรถไปคันแล้วเฮ้ยอย่าบอกนะว่าคันนี้ต้องเจอตัวอะไรมาอีกแน่เลยอะทันดูสิเขาขับหนีใหญ่เลยอะเฮ้ยคราวนี้นะไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกแน่เลยอะเพราะว่าไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกเมื่อกี้เรายังไม่ได้จัดการมันเลยอะเฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยทันนู่นไงมันมาแล้วไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกจัดการมันเลยพูดถึงก็มาเลยจัดการมันจัดการมันเย้สำเร็จเฮ้ยเฮ้ยมันหนีมันหนีแต่มันก็คงจะบาดเจ็บแล้วนะเฮ้ยแม่ว่านะไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกเนี่ยมันร้ายสุดเลยอะมันเป็นตัวบงการอุ้ยมันพาไซเรนเฮดคอยาวมาขโมยไข่ไดโนเสาร์ของเราอะเฮ้ยเฮ้ยทันดูนี่นี่คุณฮักมาเย้ เฮ้ยคุณฮักทางนี้คุณฮักคุณฮักเอาอะไรมาน่ะไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหมนั่นน่ะเฮ้ย ทันดูสิแม่ไดโนเสาร์ขอบคุณคุณฮักใหญ่เลยอะ สุดยอดขอบคุณมากนะคุณฮัก ทำไม อาวุธหมดพอดีทุกคนอาวุธของเราลูกกระสุนหมดอีกแล้วครับทุกคนโอ้โหตอนจบทีไรกระสุนหมดทุกทีโอ้นู่นรถตู้มาแล้วคราวนี้วิ่งฉิวเลยปลอดภัยแล้วไงไม่มีพวกเราสกีบิดี้แล้วก็พวกเราไดโนเสาร์ตัวร้ายมาแล้วไงเฮ้ยวิ่งฉิวเลยดูดูทุกคนดูทุกคน เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่สกีบิดี้อยู่นู่นทันเร็วเร็วมาช่วยรถตู้เร็ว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 เฮ้ยจัดการสกีบิดี้เร็วนั่นแหละจัดการมาเลยจัดการมาเลยโอ้โหเย้สำเร็จโอ้ยนึกว่าจะจบแล้วทุกคนลืมไปว่ามีสกีบิดี้อีกตัวโอ้ยคราวนี้กดติดตามนะทุกคนนะคราวนี้จบจริงๆแล้วแหละโอ้ยบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายโอ้ย
ใช้ลูกกระสุนลม
โอ้ยสุดยอดสุดยอดโอ้ยเฮ้ยทันมีอีกเหรอเมื่อกี้ทันบอกลูกกระสุนหมดอ่ะ
ลูกกระสุนลม
มีลูกกระสุนลมด้วยเหรอโอ้โห สุดยอดไปเลยทุกคนอ๋อมันมีอยู่ข้างในอีกเหรออ๋อมันมีอยู่ข้างในอีกทุกคนอ๋อตอนแรกนึกว่าหมดใช่ป่ะโอ้ไม่หมดทุกคนโอเคทุกคน
ว่ามีลูกกระสุน
อย่าลืมกดติดตามพวกเรานะทุกคนใครที่กดติดตามแล้วพวกเราก็ขอบคุณมากๆนะโอ้ยทันเต้น skibidi โชว์เลยทุกคนโอ้โห บ๊ายบายค่ะทุกคนอย่าลืมกดติดตามพวกเรานะคะ เฮ้ยทานมีพวกมาเต้นด้วยทุกคนทานมีพวกมาเต้นด้วยทุกคนโอ้โหทานมีเพื่อนเต้นทุกคนบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายนะไดโนเสาร์โอ้ยทุกคนดูไดโนเสาร์กำลังจะฟักเป็นตัวแล้วดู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 ไข่ไดโนเสาร์ดิออกมาแล้วออกมาแล้วทุกคนดูอย่าลืมกดติดตามพวกเรานะ